บันทึกแล้ว บันทึกเองอัตโนมัติ จะมารีวิวที่ของที่เราสั่งจากทาง Lazada ตัวนี้มีราคา 584 บาท ก็ประมาณนี้ กล้องเราไม่ดี กล้องโทรศัพท์ก็งั้นๆแหละกล้องโทรศัพท์ ราคาไม่แพง แต่ออกใหม่ๆก็หมื่นแล้วนะ ก็กินกันไป ตามยถากรรม คนขายของอันนี้เราไม่ได้มาขายของนะเรารีวิวให้ดูเฉยๆ เห็นไหมยี่ห้ออะไร โพโลใช่ไหม อันนั้นช่วยกันอ่านกันแล้วกันนั่นแหละประมาณนั้น ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ นี่ก็เป็นตัว เนี่ย มีแผ่นดูดอยู่2ตัว อยู่ข้างใน ถ้าเราเอาลงก็จะติดปั๊บ จะดูดเอง อยู่ข้างในเหมือนกัน ตรงนี้ เป็นกระเป๋าเหมือนกัน ใส่อะไรหรือยัง ใส่ซองที่มาจาก ตัวมันนั่นแหละ ซองเขาหุ้มมา ลึกไหมก็ประมาณสักถึงฝ่ามือ จะให้ดูข้างใน เห็นไหม ใส่แดดถูกซองแสงแดดแล้วนะ เห็นไหม ให้ดู เห็นไหมก็ประมาณนี้ มีซิป ด้านนี้ก็มีกระเป๋า เป็นมืดๆนะ ขนาดแดดส่องแล้วนะ ประมาณนี้ กว้างไหมก็เนี่ย หัวแม่โมมือ กับนิ้วชี้นี่ ก็ขึงได้แค่นี้เนี่ย เราจะหา เอาโทรศัพท์มาเทียบกันแล้วกันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เราโทรศัพท์มาแล้ว เราก็จะเอามาเทียบว่ามันกว้างขนาดไหนโทรศัพท์ก็มีหลายไซส์หลายรุ่นนะ ความกว้างของมันก็ประมาณนี้ ประมาณเอาโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ลงใส่ นี่ก็ประมาณนี้ นี่ความกว้างของกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋า สะพายข้าง ใช้ได้ทั้งหญิงและชาย แล้วแต่ เพศที่3ก็ใช้ได้ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นซิป ปิด ถามว่าสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงก็ประมาณสัก8 เซนติเมตร ใช่ไหม8 นิ้ว สูงก็ประมาณ8 นิ้ว สูง8 นิ้ว กว้างเท่าไหร่ สูง12 นิ้วประมาณนี้1 ฟุต เดี๋ยวไม้บรรทัดมา เราก็เอาไม้บรรทัดมาวัด ดูขนาดความยาว ของตั้งแต่ ก้นถึง เนี่ยก็ประมาณสัก9 ถึง 10 เซนไม่ถึง12อันนี้ก็เป็น8 8 นิ้ว 8 9 นิ้วประมาณนี้ความกว้างเท่าไหร่กว้างก็8 นิ้วพอดี8 นิ้วกว่าๆ 6 7ก็ประมาณนี้ กว้าง เราไม่รีวิวขายนะเรามารีวิวให้ดูว่า ของที่เราซื้อมาจากทาง Lazada ประกาศขายแต่มันเป็นของนอกนะ ไม่มีในไทย ก็ให้ดูแล้วครั้งหนึ่ง ถามว่ามันหนังไหมมันก็หนัง PC หนังพลาสติกแต่ไม่หนัง เนี่ย หนังจริงหรือเปล่าไม่ทราบนะ หนัง PC หนัง นั่นแหละไปหาคนเอาคำว่า PC นี่หนังเทียมว่างั้นเถอะ ถ้าหนังแท้ก็1,000 2,000ขึ้นนะ แล้วก็ประมาณนี้ นี่กันทะลุ เป็นหนังเทียม อันนี้เป็นพลาสติก นะเป็นพลาสติก ยางชัดๆเลยแหละ แต่นี่เป็นหนังเทียม มีแค่นี้หนังที่ให้มา แต่ถ้าเราดูใน ภาพมันก็ไม่ชัดเหมือนที่เราจับดูใช่ไหม นี่แหละมันก็เป็นประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสาย ไนล่อน ก็ตามราคานั่นแหละ584 บาท ประมาณนี้เป็นกระเป๋า สะพายข้าง แล้วแต่ใครจะชอบ ทีนี้มันก็ปิด ได้ไหม ติดแล้ว กระเป๋าสะพายข้าง เหมาะสำหรับเดินทาง ไกลและไม่ไกล ก็แล้วแต่ใครจะใช้ ถามว่าสายยาวไหมก็ประมาณสัก พอสมควร เราก็ยืดหดเอา นะ แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ เวลาเราใส่มันจะตุงเลยนะมันจะหย่อนแต่ถ้ามีตัวนี้กำกับ ดูแล้วมันก็จะไม่หย่อนจะพอดีถ้าใส่ของหนักๆอันนี้ก็จะได้ใส่แท็บเล็ต ก็โทรศัพท์2อย่างกับกระเป๋าตังค์แค่นั้นแหละ อย่างอื่นก็ ใส่หนักไม่ได้หรอก นะ ข้างเป็นยังไงข้างก็เป็นอย่างนี้ นี่ก็เป็นอย่างนี้ หนังไหม ก็พลาสติก ถ้าเราไม่ต้องการใส่ ใช้ไปสักพักหนึ่งถ้าเราไม่ชอบแล้วก็โยนทิ้งได้ ตัวนี้ ราคาไม่แพง ก็ประมาณนี้ เอาละนะ หมดทุกซอกทุกมุม ที่จะให้ดูแล้ว รีวิวกระเป๋าสะพายข้าง ยี่ห้ออะไรไม่ทราบมีไหมนี่แหละเอาบอกแล้วนี่ โพโลประมาณนี้ ช่วยกันอ่าน ก็ใช้ได้สักพักหนึ่งนะปี2ปีประมาณนี้แหละ ก็น่าจะ ชำรุดก็จะโยนทิ้งได้ในราคานี้นะ ถ้าหนังจริงๆมันก็คงจะ 2-3 พัน ขึ้น ก็ขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดี